บรรยากาศที่จะปฐมนิเทศ โครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 51 วัดสุวรรณประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร ตอนนี้พระครูสังฆรัตน์จรูญ ได้อ่านรายชื่อพระภิกษุที่เข้ารับการอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 51 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ก็คือวันนี้ วันพฤหัสที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 จนถึงวันพุธที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยกัน ช่วงโครงการอบรมพระวิปัสสนาก็คือ 90 วันนะ สำหรับโครงการนี้ก็จัดทุกๆ ปี จัดทุกๆ ปี ปีนี้เป็นรุ่นที่ 51